สวัสดีครับผมปอนจาก pound review ครับวันนี้จะมารีวิว วิธีใส่วิธีใส่เคสหนัง ตัวนี้ครับของ Chestnut X เอาไว้ จับถนัด ช่วยในการจับให้มันถนัดกว่าเดิมครับไม่ลื่นมือเวลาเราหมุนบด แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะอาจจะลื่นครับเพราะผิวสัมผัสของ Chestnut X มันจะมันจะค่อนข้างเรียบนะครับมันทำให้ลื่นเดี๋ยวเราจะมาใส่เคสหนังตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวเคสหนัง ก็ซื้อจากทาง Timemore นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเจอแบบเคสหนังแบบนี้นะครับ ของ Chestnut X นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว เหมือนกันรอยกันเหมือนเอาไว้แปะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าแกะออกมาตัวนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับ มันจะเป็น เหมือนเอาไว้ล็อก สายหนังประมาณนี้แค่ตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับสมมติเราแกะมาแล้วเราเปลี่ยนตำแหน่งมันแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นกาววันนี้เขาแถมมาให้เฉยครับจะเป็นเทปกาว สาม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ก็วาง Chestnut X ไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราหาตำแหน่งให้ได้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้มันนะครับเราก็จะวางแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลอกกาวออกก่อนครับ ตรงนี้มันจะเป็นกาวนะครับแถบกาว เราลอกได้แค่นิดเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นแล้วเราก็มาเล็งก่อนครับ นี่ครับเราจะมาเล็งจากตรงนี้นะครับตรงสันตรงนี้ดีกว่าเราจะมาเล็งจากสันตรงนี้นะครับ แล้วข้างหน้านี้จะเป็นโลโก้นะครับให้มันตรงกันแบบนี้นะครับแต่เราจะมาเล็งตรงนี้นะครับ ให้มันบนล่างให้มันเท่าๆกันนะครับ ให้กะระยะเอาให้มันใกล้เคียงกันที่สุดครับ เท่านั้นครับ เนี่ยแล้วก็ด้านโลโก้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แปะไปแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาดึงออกนะครับ เท่านั้นครับแล้วตอนนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ พวกแถบเวลโครนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ทีนี้เราก็ได้ ใช้งานแล้วนะครับ Chestnut X นี่ครับ แล้วก็ ปรับ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนมันจะทับจับถนัดมือกว่าเดิมนะครับ มันทำให้ไม่ลื่นครับป้องกันการลื่นแบบนี้ครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามครับ ใช้ไปเรื่อยๆตัวตัวหนังมันอาจจะนิ่มแล้วจะเก่า จะเก่าขึ้นดูวินเทจขึ้นนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ